สวัสดีครับ วันนี้ก็ยังอยู่กับลุงอาร์ตอีกแล้วนะครับ กับช่อง Soulfeast GY นะครับ เราก็ยังอยู่กับเกม SD Gundam G Generation Eternal กันอีกแล้วนะครับ ก็วันนี้ลุงก็จะพาไปเล่นด่าน Eternal Road Expert 13 นะครับ ก็จะเป็นแท็ก Neo Zeon นะครับ ก็ ไปดูกันเลย ทีมก็จะตามนี้เลยนะ 2 ทีมนะ ยานก็ใช้เป็น SSR นะครับ แล้วก็ นักบินก็ไม่ได้ใช้ UR เลยเนาะแต่ว่ามีปลด SP 100 คนหนึ่งเนาะ ไปเราไปดูรายละเอียดกันดีกว่าเนาะ ลำแรกนะครับ ก็จะเป็น ยานเพิ่ม EN นะเนาะ อันนี้ 3 ดาวนะครับ ก็บวก 26% ถามว่าถ้าไม่มีถึง 3 ดาว จะใช้ยาน UR ใช้ลำไหนได้เนาะ ก็ลำนี้เลย เป็นเบลโทจิก้านะ ก็คือยานตัวไซคอมมิวอะครับ ใช้ได้นะทีมเนี้ย ก็จะได้ถ้าไม่มีดาวก็จะได้อยู่ 25% ใช้แทนกันได้นะ สำหรับท่านที่มีนะครับ ท่านที่ไม่มีก็ใช้ยานเดิมนั่นแหละ ป่ะเราไปดูรายละเอียดหุ่นกันเนาะก็ตามนี้เลยนะครับ ก็ดูรายละเอียดเอาเนาะ โดยทีมเนี้ยมันจะมีตัวปลด SP ตัวหนึ่งก็คือตัวซีนันจูตัวนี้เนาะตำแหน่งที่ 3 เนาะ ก็ใส่ Attack 10% นะครับจำเป็น มากเลย เพราะว่าเดี๋ยว damage มันไม่พอนะครับ สำหรับคนที่ไม่มีนักบิน UR นะ แต่ถ้ามีอ่ะ damage จะพอนะ อันนี้ก็ไม่ต้องไปซีเรียสไม่ต้องปลดก็ได้นะ ถ้าใช้นักบิน UR นะครับ แต่ถ้าใช้ แบบนี้ต้องปลด SP ตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็ที่เหลือก็ตามนี้เลยเนาะ ตัว Defense เนี่ยต้องใส่ Attack 946 นะครับ เพราะว่าเดี๋ยว damage ไม่พอนะ นักบินลุงก็ ปลด SP มาตัวหนึ่งนะ ก็คือตัวลุงซับเนี่ย เพราะว่ามี Attack Boost Level 3 แล้วก็มี Lock On นะครับ ก็เก่งดี ลุงเอาไว้ขับเดลต้าไคนะตัวนี้ <laughs> อันนี้ก็ ตัวอื่นก็ปกตินะครับ ไม่ได้ทำอะไรเนาะ ทีมที่2ก็ตามนี้เลย จะมียานก็3ดาวเหมือนกันนะครับ อันนี้น่าจะมีกันทุกคนน่ะ เพราะว่ามันมาโต้ครึ่งปีเนาะ จะ1ดาว2ดาว3ดาวก็ได้ใช้ได้นะครับ แต่ว่ามันจะมีปัญหาเรื่อง damage มันจะขาดอะเนาะ ก็ อาจจะต้องเปลี่ยนหุ่นนะ อันนี้จะเป็นหุ่นกาชาตัวเดียวเลยนะที่ใช้ ถ้าไม่ ถ้าไม่ใช้อ่ะก็ต้องเป็นซีนันจูอ่ะอีกตัวหนึ่งอ่ะจะถึงจะพอดีอ่ะนะ ก็รายละเอียดตามนี้เลยนะครับ ส่วนตัวนี้ก็ ถ้าให้ดีอ่ะ ทำเป็นตัวนี้มาอีกตัวหนึ่งอ่ะก็จะดีมากเลย แต่ว่าโอ้โหเปลืองทรัพยากรมากเลยนะ แล้วพอดีว่ายานลุงมา3ดาวอ่ะใส่ Attack 250อ่ะตายพอดีเลย ครับ แล้วก็นักบินต้องคนนี้เลยนะ ถึงจะตายนะ <laughs> ไปเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดข้างในกันเนาะอันเนี้ยก็ต้องใส่ Attack 860 เหมือนกันนะ แล้วนักบินต้องเป็นสายโจมตีด้วยไม่งั้นไม่ตายนะครับ ให้ตรงแท็ก Neo Zeon นะ ที่เหลือก็ตายปกติ ปะ เราไปเล่นกันดีกว่า เข้ามาข้างในแล้ว ด่านนี้มีเงื่อนไขยังไงเนาะ ก็คือว่า ตีไม่โดนรีอย่างเดียวครับ ไม่โดนแม้แต่ตัวเดียวอะรีเลย
私は命令に従うだけ。
มาถึงแล้วก็เปิดด้วยตัวม่วงก่อนเนาะ ยิงไป แล้วก็มาที่นีโอทีอองนะครับ ยิงไปที่ยานเนาะไป ตัดตัวโล่ทิ้งนะครับ ยิงไป อันเนี้ยเปิด buff attack ก็ได้นะ สำหรับคนที่ยานดาวต่ำนะครับก็ใช้ได้นะ แล้วก็ยิงไม่โดนก็รีอย่างเดียวนะครับ ไม่ต้องคิดเยอะ มาที่ซีนันจูอีกตัวหนึ่งเนาะยิงที่ยานนะครับ เพื่อให้มันเข้ามา defense เนาะ เอามาตรงนี้นะยิงตัวข้างบนนะครับ กษัตริยามาใช้ท่าตีใกล้นะ เนี่ยถ้าไม่ใส่ Attack อะ damage มันจะขาดนะฮะ <laughs> ยิงไปที่ตัวไก่นะรอโล่มันนะ โอเค ตัวนี้จะตี ไม่แม่นสุดละ ในบรรดาพวกนะกับตัวนี้แหละ ตีไม่โดนก็รีอย่างเดียว แล้วก็มาที่พี่บิ๊กนะ พี่ม่วงยิ่ง ตัวซับนะตามขึ้นมาเลยครับ ยิงไป แล้วก็เอายูนิคอร์นมายิงซ้ำเลยนะ มาที่ตัวแดงเปิดบัฟ ยิงสุดระยะเลยเนาะ มาที่ตัวม่วงตัวนี้เนาะยิงสุดระยะเหมือนกันนะ
お前たちが悪いんだ。
มาที่กษัตริยานะครับ ยิงสุดระยะเลย
悪あがきだな。
มาตรงนี้เนาะยิง
悪あがきだな。
มา
不快なやつ。
เราก็มาจอดรอเลยไป อันนี้เราก็ยิงตัวไกลก่อนเนาะ
敵を確認。仕留める。
มายิง
逃がさん。
ไม่ต้องช่วยนะครับอันนี้กันไปนะ มาถึงเปิดบัฟกันเลยเนาะตัวนี้นะ แล้วก็ยิง นีโอจีอองขึ้นมาตรงนี้นะครับ จุดสังเกตก็คือจะมีเครื่องหมายตกใจอยู่ข้างล่าง2อันเนี่ย แล้วก็ตำแหน่งการยืนก็จะเป็นแบบนี้เลยนะ แล้วก็จอดไว้ ตัวนี้เราก็เปิด buff ไปเลยนะ เอามาจอดตรงนี้นะครับ เพื่อ ตัดตัวป้องกันไม่ให้เข้าไปป้องกันบอสได้นะครับ บอสมันจะเกิดใน พื้นที่ตรงนี้เนาะ แล้วก็ตัวป้องกันมันจะเกิดตรงนี้แล้วมันจะไปกันไม่ได้นะ เราก็ลุมสกรรมยำบอสได้เลย <laughs> นะ ต่อไปเราก็มาที่กษัตริยานะครับ ยิงที่ตัวชมพูนะ
無駄なことを。
ซีนันจูเปิด buff attack ยิง เดี๋ยวจะตายพอดีเลย ถ้าไม่ปลดอ่ะ ไม่ตายนะครับ แล้วเราจะทำอย่างนี้ไม่ได้
これなら。
เราก็เอายูนิคอร์นเข้าป้ายเลย
これなら。
มาถึงก็เปิดที่ตัวม่วงเนาะยิงไปที่ตัวนี้นะ ปิดช่วยให้หมดนะครับ
そこまかと。
หนึ่งเพื่อล่อลูกปืนด้วยนะ ล่อลูกปืนละ แล้วเอายูนิคอร์นลงมานะ ใช้ท่า20ยิงนะครับ กับตัว sup ตัวแรกนะเนาะ ยิง sup ช่วยไปได้เลยเนาะ แล้วก็มาตรงนี้ ปิด sup ให้หมดนะครับ อันนี้เราจะลด Attack ก่อนเนาะ
このわからずや。
จะล่อลูกปืนตัวล่าง1เม็ด แล้วก็มาที่เบนชีนะครับ ก็150เหมือนกันนะ ยิงไปเลย ปิด sup ให้หมด อันนี้จะลด mobility เนาะ
お前さえいなければ。
แล้วก็มาที่กษัตริยาของบานาดนะ ขึ้นมาตำแหน่งนี้นะครับ ยิงข้างบนเนาะ
なんとかする。
ตรงนี้ก็จุดระวัง ถ้าเกิดตีไม่โดนเนี่ย ก็แนะนำให้รีอ่ะ ไม่งั้น damage มันจะขาดเยอะนะ เราใช้ท่า2เพื่อ buff damage บาซูก้านะ นี่เราก็มาเลย มาซ้ายมือสุดนะครับ ยิงไปที่บอสเนาะ ปิด sup ให้หมดเนาะ
当たれ。
แล้วก็มาที่ซีนันจูอีกตัวหนึ่งเนาะมาตรงนี้ เราก็ตีไปเลย ถ้าซับไม่โดนน่ะ
ここで
damage มันจะขาดเยอะนะ โดนไม่มีปัญหา เอาตัวซับมานะครับ ยิง ไม่โดนก็รีนะ ตรงนี้เราก็จะหมดปัญหาแล้วเรื่องยิงเฉียวๆเราไม่โดนนะ <laughs> มา ใช้ท่าสองนะตีช่วยไปเลย
敵を確認。仕留める。
แล้วเราก็เปิดบัฟขีนะ ให้เหยียบมาหน่อยกันเลย ยิงเลย อ้าวไม่ได้แฮะ เหมือนกัน <laughs> อันนี้นะยิงไปนะ ถ้าขีก็ดี ถ้าไม่ขีก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมจะให้ดูนะ อันนี้ไม่ขีแล้วนะ damage มันจะขาดแบบตุยๆหน่อยๆนะ อันนี้ไม่ต้องกันนะครับ ปล่อยไปเลย ไม่ต้องกัน ยิงสวนไปเลย ไม่ต้องกันเนาะ ไม่ต้องกันเลยนะครับ เนี่ยไม่กันเลยก็ได้ แล้วค่อยมากันข้างในเอาเนี่ย เราก็กันข้างในเอา มาถึงก็มาที่ ตรงนี้เราก็เปิดบัฟไว้เนาะ แล้วก็ฮิวไว้เลย เพิ่ม EN ไว้เลย มาปุ๊บลงมาตรงนี้นะครับยิง เนี่ย เราก็ยิง
遅いな。
เรียบร้อยคิดแตกแล้วใช่ไหม ตัวซับมายิงตัวนี้ สาธุ99ให้โดนด้วยนะ ไป
おとなしく降伏しろ。
อันนี้ก็ลด defense มาไปเนาะ บานาดเปิดโล่มาเนาะ อันนี้ ยี่ ยังไม่ต้องซับเนาะ แค่นี้ก่อนนะ เราบัฟให้ครบก่อน เสร็จแล้วเราก็เอา นี่ ยิงอย่างนี้นะใช้ท่า150นะครับ ยิงไปเลยนะ
なんとかする。
แล้วก็เอานี้มา ยิง ตายเป๊ะๆ
不快なやつ。
มาที่พี่ม่วงนะเปิดเพิ่มระยะ1ช่องนะลงมาตรงนี้ยิงไปนู่น ไม่ต้องช่วย
もう手遅れだ。
ยิง
まとわりつくな。
บัฟลงมานะครับตีฟรีนะตัวเนี้ย
消えてしまえ。
เบนชีลงมานะครับใช้ท่า150ยิงไปที่ยานเนาะ อันนี้ก็ยูนิคอร์นก็150เหมือนกันนะยิงไปเลย
お前さえいなければ。
อันนี้เราเพิ่มแม่นมาเนาะ ยิงไปนะครับ
無駄なことを。
ยิง
あの世で後悔するんだな。トライスターの実力拝ませてやるぜ。ボルター、くたばりやがれ。覚悟しな。
เราก็ไล่ยิงบอสเลยเนาะ ไม่เหลือหรอกตายแน่นอน
黙らせる。
เนี่ยครับ ก็จะจบแล้วนะ กระดาน Eternal Road Expert 13 เนาะ แท็ก Neo Zeon นะครับ ก็ไม่ใช่นักบิน UR เนาะ แล้วก็ล่อ10ด้วยเนาะ จากความพยายามในการฟาร์มของลุงนะ <laughs> ฟาร์มจนเนี่ย ไม่มีของไปผ่านด่าน <laughs> ต้องมานั่งฟื้นฟูทรัพยากรใหม่นะ พอเสร็จปุ๊บเราก็จะได้แท็กนี้มาเลยเนี่ย เฟี้ยวๆกันไปนะ ตายอย่างเท่ ครับ ก็จบกันไปแล้วเนาะ ก็ขอฝาก กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามให้กำลังใจลุงกันด้วยนะครับ กับช่อง Soulfeast GY นะครับ กับเกม SD Gundam G Generation Eternal เนาะ ก็ที่ไกด์เนี่ย ก็เพื่อแบบ ให้เป็นแนวทางสำหรับทุกท่านนะครับ ที่แบบ ไม่ได้ มีนักบิน UR พร้อมใช้อย่างเงี้ย ผมก็พยายามทำไกด์ทำอะไรให้นะครับ ถ้าว่าเป็นผิดพลาดประการใดผมก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ใครไม่ชอบก็ไม่เป็นไรเนาะ ไม่ต้องดูก็ได้ <laughs> แต่ก็อยากให้ดูกันไว้อะเนาะ เผื่อจะได้เอาไว้ผ่านกันนะ แต่ลุงจะไปไล่ ทำตั้งแต่ Expert 1 ใหม่เลยนะ เพราะว่าหุ่นใหม่มันเข้าเยอะ เดี๋ยวลุงก็จะค่อยๆเลาะทำให้นะครับ วันนี้ลุงก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับ ไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีครับ